ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวแบบละเอียดของ Springfield Armory XD รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการปรับโฉมใหม่ของหนึ่งในปืนพกโครงโพลิเมอร์ที่โดดเด่นที่สุดในตลาด ตั้งแต่วินาทีที่คุณหยิบมันขึ้นมา ดีไซน์ภายนอกก็สร้างความประทับใจได้ทันที สไลด์ถูกออกแบบใหม่ให้มีร่องเซาะลึกและคมยิ่งขึ้น ช่วยให้จับถนัดและมั่นคงไม่ว่าคุณจะปัดเช็คกระสุนหรือดึงสไลด์ในมุมที่ไม่ถนัดก็ตาม โครงโพลิเมอร์ได้รับการปรับมุมให้มีเส้นสายทันสมัยและเฉียบคมขึ้น ซึ่งไม่เพียงแค่ทำให้ดูสวยขึ้น แต่ยังช่วยให้เข้ากับสรีระของมือได้ดีขึ้นอีกด้วย Springfield ยังออกแบบให้บางลงในบางจุดเพื่อให้พกซ่อนได้สะดวกโดยไม่ลดทอนความสามารถในการควบคุมปืน พื้นผิว grip ถูกอัปเกรดเป็นลายไมโครแบบตัดสลับหลายทิศทาง ให้ความหนึบกำลังดีไม่บาดมือแม้ใช้นานหรือติดอยู่ในเอวตลอดทั้งวัน โกร่งไกที่ปรับใหม่มีส่วนเว้าใต้โกร่งลึกขึ้นทำให้วางมือได้สูงขึ้นเพื่อลดแรงดีด และส่วน beep tail ที่ออกแบบใหม่ช่วยให้มือข้างที่ถนัดวางได้มั่นคงโดยไม่ต้องปรับองศาการจับมากเกินไป แม้แต่ศูนย์ปืนก็ถูกปรับปรุงใหม่ โดย XD สองพันยี่สิบห้า ใช้ศูนย์หน้าแบบจุดเรืองแสงสูงคู่กับศูนย์หลังสีดำ และในบางรุ่นยังให้เพลทสำหรับติด micro red dot มาในตัว ทำให้พร้อมติดตั้งได้ทันทีตั้งแต่ออกจากกล่อง ในด้านประสิทธิภาพ XD รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นในฐานะหนึ่งในรุ่นที่ยิงได้ลื่นที่สุดเท่าที่ Springfield เคยปล่อยออกมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แรงถีบของปืนให้ความรู้สึกเรียบและเป็นเส้นตรงมากขึ้น ราวกับว่าสไลด์เคลื่อนถอยหลังอย่างนุ่มนวลไม่ใช่สะบัดแบบฉับพลัน สิ่งนี้เกิดจากชุดสปริง recoil ที่ปรับปรุงใหม่ ซึ่ง Springfield ระบุว่าทนทานขึ้นและช่วยลดแรงถีบที่รู้สึกได้จริง ในการทดสอบการยิง double tap ทำได้กระชับขึ้น และการยิงตามซ้ำต้องปรับน้อยลง โดยเฉพาะเมื่อใช้จุดจับที่สูงขึ้น ไกปืนดีขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน มีผนังก่อนแตกที่ชัดเจนกว่าและ reset สั้นขึ้นให้ความรู้สึกตอบสนองดีการทำให้ยิงรัวแบบควบคุมได้ง่ายขึ้น ความแม่นยำทำได้สม่ำเสมอและมั่นคง ที่ระยะป้องกันตัวทั่วไป เจ็ดถึงสิบห้า หลาปืนให้กลุ่มกระสุนแน่นแม้ยิงเร็ว โปรไฟล์ลำกล้องใหม่ดูเหมือนจะช่วยให้กระสุนลอยนิ่งขึ้น การคัดปลอกและป้อนกระสุนทำได้ดีไม่สะดุดผ่านกระสุนหลายประเภท ทั้งกระสุนซ้อมราคาถูกและกระสุนแรงสูงสำหรับป้องกันตัว รวมถึงรางป้อนกระสุนที่อัปเกรดช่วยให้การป้อนลื่นไหลไม่มีปัญหา สำหรับผู้ที่พกซ่อนโครงปืนที่ปรับให้บางลงและสไลด์ที่ลดความกว้างช่วยให้พกนานได้สบายขึ้น และลายยก grip แบบใหม่ช่วยให้จับมั่นโดยไม่เกี่ยวผ้า สำหรับการใช้ในบ้านหรือพกแบบเปิด สไลด์รองรับออปติกและไกปืนที่ปรับปรุงใหม่ทำให้ XD สองพันยี่สิบห้า เป็นแพลตฟอร์มที่มั่นใจใช้งานได้ดีทั้งในสนามซ้อมและในสถานการณ์จริง ในด้านจุดขายพิเศษ Springfield ออกแบบ XD สองพันยี่สิบห้า ให้แข่งขันกับปืน Striker Fire รุ่นอัปเกรดในตลาดปัจจุบันโดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตระกูล XD ไว้อย่างครบถ้วนจุดเด่นสำคัญคือความสมดุลระหว่างการออกแบบให้เหมาะมือและการควบคุมปืนที่ยอดเยี่ยม มีไม่กี่ปืนที่จับแล้วรู้สึกเป็นธรรมชาติแต่ยังคงคุมแรงถีบได้ดี อีกหนึ่งจุดขายคือระบบรองรับออปติกที่ดีกว่าเดิม รองรับ Micro Red Dot หลายรุ่นโดยไม่ต้องซื้อ plate เพิ่ม ไกปืนที่ออกแบบใหม่ยังเป็นอีกจุดเด่น เพราะ Springfield มอบไกสไตรเกอร์ที่คุณภาพใกล้เคียงอัปเกรดหลังการขายโดยไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับความทนทาน เช่นตัวสกัดปลอกที่แข็งขึ้นชุด recoil ใหม่และห้องปืนที่ขัดเงาดีขึ้นทำให้ XD รุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเชื่อถือได้สูง และแน่นอน Springfield ยังคงไว้ซึ่ง safety ที่ grip ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในปืนสไตรเกอร์สมัยนี้ เพิ่มความปลอดภัยโดยไม่ทำให้การใช้งานซับซ้อน การอัปเกรดทั้งหมดนี้ทำให้ XD สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ต้องการปืนสมัยใหม่แต่ยังคง character บางอย่างของดีไซน์คลาสสิก ในส่วนของราคา Springfield ตั้งราคา XD สองพันยี่สิบห้า ไว้ค่อนข้างแข่งขันได้รุ่นส่วนใหญ่อยู่ในระดับกลางของตลาดปืน Striker Fire แต่ให้ความคุ้มค่าเพราะหลายฟีเจอร์ที่มาให้ เช่นไกที่ดีขึ้นและความเข้ากันได้กับออปติก มักต้องซื้อเพิ่มในปืนยี่ห้ออื่น ราคานี้เข้าถึงได้ง่ายสำหรับมือใหม่ที่กำลังหาปืนพกซ่อน และยังน่าสนใจสำหรับมือเก่าที่ต้องการปืนไว้ใช้งานที่เชื่อถือได้โดยไม่ต้องกระโดดไปในระดับราคาที่สูงกว่า สรุปแล้ว Springfield Armory XD รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือการพัฒนาที่คิดมาอย่างดีของแพลตฟอร์มที่ได้รับความไว้วางใจมายาวนาน มอบประสิทธิภาพแบบสมัยใหม่ การออกแบบที่เหมาะมือยิ่งขึ้น และการอัปเกรดที่มีความหมายดีไซน์ภายนอกใหม่ทำให้ดูร่วมสมัยขึ้น ในขณะที่ความนุ่มนวลในการ recoil และความน่าเชื่อถือที่เพิ่มขึ้นทำให้ยิงสนุกและมั่นใจมากกว่าเดิม ด้วยจุดขายเด่นอย่างสไลด์รองรับออปติก ไกปืนที่พัฒนาใหม่และ safety ที่ grip XD สองพันยี่สิบห้า จึงโดดเด่นในตลาดปืน Striker Fire ที่มีการแข่งขันสูง เมื่อรวมกับราคาที่สมเหตุสมผลปืนรุ่นนี้จึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าไม่ว่าคุณจะพกซ่อน ใช้ป้องกันบ้านหรือออกซ้อมยิงหากคุณกำลังมองหาปืนใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า Springfield Armory XD ควรอยู่ใน list ของคุณอย่างแน่นอน